ครับพี่
นุ่นยังไม่ต้องไปโรงพยาบาลฮะ
อืม
ไปหาที่คุยหน่อยเดี๋ยวสองคน
เกลียดแค่
กินริมทะเลนี่ก็ได้นะ มันไม่ค่อยมีคนแล้วเนี่ย ไม่มีใครอยู่แล้วฮะ
ได้
21 ถึง 25ตอนนี้มันมีชื่อใครมั้งวะ
<coughs> 21 ถึง 25ตอนนี้สล็อตเหรอ
ใช่
ก็ไม่รู้ว่ามีใครบ้างแต่มีคนเข้ามาคุยกับพี่มั้งหรือยังว่ามีใครบ้างที่เข้ามาขอเข้าแก๊ง
คือตอนนี้ ที่เข้ามาขอนะ
อือฮึ
ก็จะมีของซูบี้มีซูบี้แล้วก็ โจคนดีอะไรป่ะสองคนใช่ป่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ของบ๊ะจ่างคนหนึ่งชื่ออะไร
วันเว
อ่ะวันเว ไม่มีใครอีกวะ
เดนนิสของถนน
อ่ะเดนนิสสี่
ใครวะ
ก็มี ยูนะใจฟู
อืมยูนะ
หกคนถ้าตอนนี้แน่ๆแล้วคือหก ทีนี้พี่เลยรู้สึกว่า มันต้องเอาที่ทุกคน happy อ่ะ
อือฮึ
แต่ที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดก็โอเคนะเขาก็ปรับตัวกันเร็วเนาะ
ใช่ปรับตัวเร็วมาก
เออ
คือทุกคนที่เข้ามาหาเราตรงนี้คือมันเขาทุกคนโอเคหมดเลยนะจากที่ผมมอง
ใช่ แต่ตอนนี้ยูนะเขาก็ตกลงจะเข้าแต่พี่ก็ ให้เขาไปขออนุญาตฝั่งนู้นก่อน ทำจดหมายอะไรให้ชัดเจนเพราะว่าเดี๋ยวมัน จะไม่ดี
อืมอืมอืม คือน้องน้องมาคุยกับพี่โดยตรงเลยใช่ไหม
ใช่คุยกันแล้วพี่บอกว่าพี่ไม่ติด
อือฮึ
เพราะว่าจริงๆยูนะมันก็เป็นสล็อตเราตั้งแต่เริ่มแล้วแหละ
อืม
แต่ก็ต้องไปขออนุญาต คุณพ่อเขาก่อน มีไม้เอกอีกคนหนึ่งใช่เป็นเจ็ด ถ้ายูนะเข้าก็เหลือแค่สี่ กับอีกหกคนที่เหลือ ต้องดูไปก่อนเนาะเพราะมันก็จะมีเวลา
ใช่พี่และอีกอย่างหนึ่งที่ผมมองไว้ว่า มัน ผมขอสักสองคนน่ะสองคนที่เขามีเวลาจริง
อื
ๆแค่นั้นน่ะ
พี่ว่า ทั้งห้าต้องมีเวลาทั้งหมด
5 คนเลยเหรอ
ใช่ ทั้ง5คนน่ะ
เพราะว่า งานต่อไปเนี่ยที่เราจะเดินกันต่อเนี่ยงานนี้มันเป็นงานที่ใหญ่มาก
ใช่
มันต้องวางแผนดีๆ
แล้วก็ เหมือนเขาบอกว่าคนเข้าเมืองมาอีกเยอะแล้วก็จะตั้งแก๊งกันใหม่อีกเยอะ
อืม ใช่ ว่าไงสลีป
เนี่ยไปซ้อมขำๆไหม
ได้ลูกเดี๋ยวพี่เข้าไป
อ๋อได้ครับโอเคครับ
ครับครับ ก็คือสภาเขาจะเปิดแก๊งอีกนะพี่เปิดให้สมัครแก๊งใช่ไหม
ใช่เขาต้องเปิดอีก
อือหือ
ทีนี้ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้ว
ใช่แต่วันนี้ก็สล็อตเต็มตลอดนะ
วันนี้ใช่ไหม
ใช่ จากที่ดูมีในใจมีใครมั่งยูนะ
ถ้าในใจพี่นะตอนเนี้ย
ครับครับ
ยูนะกับใจฟู
2 คน
แค่สอง
อืม
ที่เหลือพี่ต้องถามพวกเราทุกคนแหละ แต่ก็ต้องถามทุกคนด้วยว่ายูนะใจฟูทุกคนโอเคไหม พี่ก็ไม่อยาก
ผมว่าตรงนี้ผมว่าพวกเราไม่น่าติดปัญหาอะไรหรอก เพราะว่าน้องก็มาเล่นกับพวกเราตลอด เห็นอยู่ตลอดเลย น้องก็เข้ากับทุกคนได้นะ
แต่ทีนี้ พี่ก็อยากคุยกับกะเพราด้วยนะว่า ถ้ามันจะตั้งแก๊งเนี่ย บางคนก็ มีเบอร์กะเพราป่ะ
คุยเลยดีกว่านะ
เออเรียกมาหน่อยดิ
ผมไม่ได้เมมเบอร์มันเดี๋ยวผมโทรหาสลีปก่อนบอกให้มัน สลีป
ครับพี่เนีย
สลีปส่งข้อความเบอร์กะเพราให้พี่หน่อยสิ
อ๋อได้ครับโอเคครับ
ครับครับ ถ้าไอ้เผาขึ้นมามันจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ
ใช่รู้สึกเหมือนกัน
นะ
จริง
แล้วแม่งเล่นแบบ55203พี่
55203แป๊บนะ
55230ผมพูดผิด <laughs> 55230นะ
55230โอเค แม่งอยู่ก็ไม่รู้
อยู่แม่งอยู่ <chuckles>
ไม่อยู่แน่เลยไม่รับ
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยมันทีหลังเพราะว่ามันจะมีใครอีกนะ ที่มาจาก ที่มาจากสูเตี๋ยวอะ
ก็มีที่เสนอมาก็คือมีของน้องถนนที่เสนอมาเดนนิส
ชื่ออะไร อืม
แล้วก็น่าจะโจคนดีนั่นน่ะใช่นะครับมาพร้อมทูบี้
อืม ถ้าไม่งั้นก็คุยก็คือถ้าคุยกับเผาถ้ามันจะขึ้นจริงๆอ่ะพี่ก็คงปล่อย บางคนไปให้ทางนู้นบ้างอ่ะ
อืม
เพราะไม่งั้นเราเอามาหมดแล้วมัน ของจริงๆมันคือของเขาหมดเลยนะ
อืม
เชี่ยเพิ่งหันกล้องมาทางนี้ทางเรือ ภาพสวยสัตว์
เออใช่ผมเพิ่งอ่านมาเหมือนกัน
ตอนแรกหันเข้าไปนั่งถ่ายหน้าตัวเองอยู่นั่นน่ะพอหันมาเหี้ยเขาสวยเลย
ลูเซียส ลูเซียสคือใคร
แต่ที่มันไม่สวยคือมึงกับกูนั่งอยู่ด้วยกันแค่นั้นแหละ
<laughs> เฮ้ยไม่ต้องพูดดิพี่หาขึ้น
งั้นก็ เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึงนะคือคุยกันประมาณนี้ก่อนเพราะว่าเอาจริงๆแม่ง มันมีหลายคนที่เราไม่ได้รู้จักไม่ได้สนิทเหมือนกันอะ
อะไร
ที่ไม่อยากให้เข้ามาแล้วแม่งมามีปัญหากัน
ก็มีเยอะเดี๋ยวผมดูอีกทีแล้วค่อยมาบอกพี่ดีกว่า
เออลองแบบ สืบสืบเสาะๆดูแต่ละคนหน่อย
ได้ครับ
แล้วก็ ทิศทางของพวกเราอ่ะคือโอเคกับใครบ้างอะไรเงี้ย
ครับ น้องเขา training กันอยู่พี่ไปไหม
ไปดิไปดิ เหมือนเชนนิ่งมันเอาอาวุธเข้าแล้วนี่ใช่ป่ะ
อืมเหมือนจะใช่ ไปลองปลาฉลามเขาหน่อยไหม